ครับผมพี่น้องโอ้มื้อนี้ก็มาแต่ปั่นหน้าครับ ปั่นทงบุญครับผม ปั่นเรียบร้อยแล้วครับ ปั่นโรตารี่หญ้ามันเกิดครับผมพอดีฝนตกลงมาแล้วก็หญ้าพวกหญ้าแดงพวก อ่าต้นขี้อ้นครับผมมันเป็นเบี้ยน้อยๆครับพี่น้องก็เลยขาทิ้งโอ้เดี๋ยวพาเบิ่งเลาะรอเบิ่งไอ้สภาพ น้ำห้วยครับผมพี่น้องโอ้ยแล้งปีนี้เป็นตาได้กินข้าวบ่เนาะครับ เบิ่งครับผม แล้งแห้งเนาะครับพี่น้องเอ้ยไปครับผมไปกันนาครับผม ผู้ใดหมู่เพิ่นพากันไถแล้วก็ พากันไถหลายแฮงครับผม โอ้ ปีนี้ปีนี้ตายครับ เบิ่งว่า ดินแตกเขิบเบิดล่ะครับ ว่าสภาพน้ำห้วย อ่า หม้องนี้เพิ่นก็พากันปลูกยูคาปลูกหยังไป ยูคามันก็เฮ็ดให้ ห้วยตื้นเขินครับผมแล้วก็ ดินแห้ง เหลือน้ำอ้อจ้อยแจ๊ะครับผม บ่พอ ท่วมฮอดหลังควายพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผม อีสานบ้านเฮาครับ หม้องใดถ้าเขายังรักยังคงรักษาธรรมชาติได้ก็ถือว่าอบอ่าอุดมสมบูรณ์ครับผม แต่มีหลายหม้องครับที่อุดมสมบูรณ์ ที่ต้นไม้ธรรมชาติเกิดขึ้นโดยที่เราบ่ได้แต่งแต่งเติมเป็นพวกยูคาพวกหยังนะพี่น้อง ถ้าแต่งเติมเป็นพวกยูคา เป็นพวกแบบ ไม้กระดาษน่ะ ดิน มันเว้ายากครับพี่น้องเห็นบ่คือคูสระเห็นบ่ คูสระตัวนี้หน่วยนี่ ปลูกยูคาปลูกหยังครับผม โอ้เห็นบ่ แห้งขอดเลยครับโอ้ยทุกคน บ่ต้องห่วงเลยครับผมหม้องใดที่ มียูคาอยู่ตามคูห้วยตามนี้ เดี๋ยวว่าน้องสิพาขี่ไปเรื่อยๆคันบ่เชื่อ เอาเบิ่งกันได้ครับพี่น้อง หม้องบ่มียูคานี่น้ำมีเด้อครับ เห็นบ่หม้องนี้มียูคา ห้วยแห้งแล้งครับเห็นบ่ มันต่างกันครับผม แต่ฝั่งนี้ หม้องนี้อาจบ่ได้ปลูกยูคานะครับ เห็นบ่ครับผมมันก็เป็นธรรมชาติ แต่ว่ามันก็ดึงบ่ได้เพราะว่าทางฝั่งพุ่นยูคามันดึงหลายครับผมเห็นบ่ ดึงยูคานี่ดูดน้ำดีแต่เฮ็ดให้ดินดินแห้งครับพี่น้อง สังเกตว่าหม้องใดมียูคา อยู่ใกล้เขาเขาสิบ่งามครับผม ไปครับพี่น้องไปเรื่อยๆห้วยนี่บ่มี เนี่ยตื่นเกินครับผม โอ้พี่น้องทักทายกันกับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรนะครับผมสวัสดีครับพี่น้อง สบายดีทุกผู้ท่านนะครับเนาะสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ท่านนะครับพี่น้อง ไปเก็บทุกมือนี่ก็พากันสู้ๆแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเฮงๆรวยๆทุกผู้ท่านครับผมสู้ๆกันทุกผู้ท่านครับพี่น้องโอ้ จักมือใดสิผ่านพ้นวิกฤตครับผมระยะ บอกเลยครับผมยาก ตายครับผมตายกันไปข้างนึงแล้วครับพี่น้อง บุญค่าวาสนาตรงครับผม หมู่เฮามีบุญหมู่เฮาหมู่เฮามีบุญหมู่เฮากับมีวาสนานะครับอ่าพี่น้องไปไปซื้อหวยครับ ฟังนี่ก็ น้ำแห้งคอด ปิดเทอมนี่ครับ เป็นช่วงเขาบ่ให้เด็กน้อยออกจากบ้านเนาะครับเนาะ ก็เงียบครับผม หยุดเชื้อเพื่อชาติเพิ่นว่า เห็นบ่ครับ บ่มีเด็กน้อย บ่มีผู้ใหญ่ออกหากินหายิงกระปงกระปอมครับผม หว่านแหในห้วยก็ถือว่าเงียบมันแห้งแล้งเกินไปครับ เฮ็ดหยังสิพอได้กินดอกพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ครับ เขียดมันมีหลายโพดครับผมเขียดนั่น แต่ว่ายามคืนนั่น คันสิสิออกหากินนี่ แค่กินข้าวแล้วออกมา บ่พอข้าวก็สี่ทุ่มแล้วครับผมบ่พอสิได้หากินครับ มื้อวานก่อนนี่ก็ อ่าเพิ่นออกจากบ้านร้านตัดผมอยู่กาบเชิงอะครับผม ออกจาก ห้องไปสี่ทุ่มยี่สิบว่าสิไปซื้อยาแก้ปวดแก้หยังบ่ อยู่ในช่วงเคอร์ฟิวนะ เขาจับไปติดคุกครับผมเขาบ่ถามเลยว่าเป็นหยังเขาบ่เขาบ่ถามเลยครับ เขาเอาเลยครับผมลงโรงพักอ่าอำเภอกาบเชิงครับผมสภ.กาบเชิง ปรับสี่หมื่นบ่พี่น้อง ขึ้นศาลนำอีกฟ้องศาลพร้อมพี่น้องโอ้ยยากลำบากครับผมสิไปซื้อไอ้ยาแก้ปวดหรือยาหยังไงอยู่เซเว่นครับ ฝั่งนี้มียูคาครับพี่น้อง ไป ยูคาทั้งสองฝั่งครับผม ยูคาทั้งสองฝั่งดินก็แตกเกิบ บ่มีน้ำห้วยเห็นไหมครับผมปกติปีก่อนๆสิมีน้ำอุดมสมบูรณ์มันแล้งมา มันแล้งมาโดนแล้วครับผมตั้งแต่ประเทศจีนเฮ็ดเขื่อน เฮ็ดเขื่อนไอ้ แล้วก็ ฝนมันก็บ่ค่อยแบบ ตก ต้องตามฤดูกาลนะนี่ก็ถือว่าโอ้ พี่น้องเอ้ย ทรมานทรกรรมจริงเลย ไปครับห้วยข้างล่างนี่สิมีแบบต้นไม้ธรรมชาติครับผมไป ทางใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อว่า นี่ใครแน่นะครับผม ปลูกยูคาทั้งหมดครับเป็นได้เป็นถือว่าเป็นแดนจากของ แต่ผู้ลางคนนี่ปลูกจนเต็มหมดครับผมบ่ให้รถแล่นผ่านเลยแบบบางคนก็เห็นแก่ตัวแฮงนะครับพี่น้อง น้ำห้วยเท่านี้ครับ เออ แต่ว่าทางพุ่นแล่นไปยากครับผม น้ำแห้งเบิด แล้งก็แล้งครับผมโอ้ ไถนาครับบางหม่องก็ไถบ่เข้านะครับถ้าบ่ได้ไถหดไว้นี่เบิ่งโอ้แตกเคิบแตกเคิบ รุงตุงตุง เบิ่งว่า แต่ว่า ทางข้างหน้าไปบ่ได้พี่น้อง ทางข้างหน้านี้รู้สึกว่าจะไปไม่ได้ อยู่ค่าอยู่ค่าทั้งหุ่นตันหมดครับผม อ้อมไปพุ่นครับผม นี่ครับผมมองได้ที่บ่ได้ไถหุดไว้ก่อนนี่ไถบ่เข้าครับ แกนแห้ง แค่แม่นไถได้หญ้าตายดีคักเลยพี่น้อง ฮ่า ยากเนาะพี่น้องเนาะ ทุกมื้อครับ น้ำมันถูกแต่ว่าก็ บางเทื่อก็ กำลังเราก็บ่มีแรงบ่มีซื้อพี่น้อง เว้าเว้าง่ายๆเลยครับผม น้ำมันลิตรละสิบแปดบาทสิบเก้าบาท มัน เงินนี่หายากแฮงครับพี่น้อง แฮ่งมาเจอโรคบ้าๆโควิดแบบนี้โอ้คักเลย สานี่แถวนี้ก็ถือว่ายังพอมีน้ำมีหยังนะครับผมเพราะว่ามีต้นไม้ธรรมชาติครับผม แฮ่งไปข้างล่างแฮ่งน้ำหลายครับ ไปพี่น้องขวบทางน้ำไปครับไปว่ากันครับพี่น้อง เออทางนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะพี่น้องพอได้มีนงมีน้ำนะครับผม พอได้ พอมีปูมีปลาได้ขยายพันธุ์นะครับคันแม่น้ำมานะพี่น้อง สำคัญฝนตกมาน้ำเต็มห้วยนี่ เขาพักเขาก็พากันหว่านข้าวเกิดขึ้นมา คือข้าวมันสิตายแล้งครับ พากันสูบน้ำห้วยใส่ข้าวครับ นี่ครับผมมันคือปัญหา เฮ็ดให้ปลาดับแนวครับคือปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่โอ้ยห้วยเทิงๆแถวบ้านตะเคียนนะครับผม พากันสูบน้ำใส่ข้าวไอ้น้ำห้วยใส่ข้าว ปลาจนบ่มีแนวเลยครับผม ปลาเสื่อมปลา ปลาเสื่อมปลากดน่ะดับแนวเลยครับ ปลาเนื้ออ่อนนะพี่น้อง โอ้มีแต่แย่ๆครับผมทุกมื้อนี้บ้าน บ้านเมืองเราว่าเป็นแบบ ประเทศที่อุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ ผมว่า เริ่มเริ่มสิแย่ครับมีแต่แย่กับแย่ครับผมแย่หลายอย่างครับพี่น้อง เออทางนี้ครับมีนงมีน้ำครับผมห้วยก็เป็นห้วยธรรมชาติครับผมพี่น้องมันเปรียบเทียบกันได้ครับผม เออ ยูคาก็บ่ค่อยหลายนะครับ ถ้าไม่ได้เจาะไอ้ เบิ่งแล้งครับ ท้องฟ้าทุ่งนาแห้งแล้ง การหาอยู่หากินก็ลำบาก ทุกมื้อบ่ว่าแต่ประเทศใดประเทศใดก็ โอ้ ลำบากยากแค้นครับพี่น้อง หากินก็ลำบาก ภัยเงียบมันมากับอากาศครับผมมันโอ้โรคระบาดลากฆ่าชีวิต ฆ่าชีวิตหลายครับผมพี่น้องเอ้ย น้ำห้วยถือว่ามีหลายครับ ไปพี่น้องครับ เฮาก็ได้เบิ่งแล้วเนาะครับพี่น้อง ทุกมื้อนี่ แต่แม่น บ้านเฮานี่มีการชลชลประทานแล้วก็การขุดลอก แบบที่แบบที่ยั่งยืน คือการขุดขุดลอกห้วยให้มันได้ลึกๆแล้วก็เฮ็ดแบบ อ่าแบบชลประทานที่มีแบบขนาดใหญ่ ขุดเป็นธนาคารน้ำใต้ดินไว้ถือว่าโอเคเลยครับ พากันขุดห้วยขุดหนองแล้วก็เฮ็ดญ้อๆแยะๆตื้นๆเขินๆครับ มันก็ยากลำบากครับพี่น้องเอ้ย ซุมื้อ เอาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรก็ต้องขอลาพี่น้องแต่เพียงส่ำนี้ครับผม สู้ๆกันต่อไปเด้อครับพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกท่านครับพี่น้องดูแลสุขภาพ บุญพาวาสนามีเฮาก็ อ่ะ ครับผมอำนาจ อำนาจอิหยังก็ซ้ำครับผม คัน อำนาจ เวลา เวลามันถึงคราวมันก็พินาศลงครับผมแฮ่งทุกมื้ออำนาจนี่แบบได้มาแบบ ผมบอกเลยครับพี่น้อง อำนาจนี่ คันบ่มีเงินให้ลูกน้องให้หยังแล้วครับผมถือว่าส่ำหมาหัวเน่าตัวหนึ่งครับผม แล้วก็มีแต่กู้กับกู้นี่ คันแม่นเราไปกู้นี่ยืมสินมานี่มีดอกหลายนะครับผมดอกนี้ ต่างธนาคารต่างประเทศต่างสาขานี่แหละครับผมปัญหา มันก็มีมากมายมานี่แหละต่อไปครับผมอำนาจมันก็สิเพพังลงครับแบบ เงินครับผมเพราะว่าเงินนี่คันบ่มีเงินจาก บ่มีเงินให้ลูกน้องก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดนำเฮ็ดตามครับผม ต่อไปก็สิมีผู้อำนาจคนใหม่เข้ามา ครับผมพี่น้องทุกท่าน